oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เมื่อกี้เห็นปรับเวการเล่นแบบไม่ก้าวร้าวแล้ว
ไม่ก้าวร้าวเพราะว่า
เป็นรูปแบบใหม่บริษัทฮาไม่จำกัด TAGTEAM นะครับแล้วก็เปลี่ยนประธานใหม่นะฮะก็คือแจ็คแฟนฉันได้เป็นประธาน ของพวกเรานะฮะ พวกเราจะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับประธานสั่งนะฮะท่านประธานครับ
ครับผมก็ทีนี้เราก็จะมีการวางแผนใหม่ทั้งหมดนะฮะผมก็ประชุมกับบอร์ดบริหารหลายๆอย่างก็จะมีวางฉากใหม่ๆแล้วก็มีนักแสดงมาเพิ่ม gen ใหม่หรือว่าเราก็จะดูเวลา
นักแสดงใหม่เนี่ยมีใครเพิ่มบ้างครับ
ก็ไอจุกไอโล้นไอโกน แค่3คนมาแค่3คนครับ
ผมครับเพิ่งมาครับเพิ่งมาแต่ผมมาได้1 EP ครับนี่มาครั้งที่2ครับ
ครับเพิ่งมาเหมือนกันครับผมอาร์มโอฮาน่าครับต้องฝากตัวด้วยนะครับ
ลูกๆเอามาฝากฝังอีกคนหนึ่งนะครับ
จะได้มีรุ่น
ใ
ใหญ่รุ่นใหญ่กับรุ่นเด็ก เล่นร่วมกัน
ผสมกัน
อาจารย์นุ้ยก็ยังอยู่
จะได้ดูหลากหลายพี่นะ
แล้วก็อาไทยก็ยังอยู่
โหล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 
เห็นใหม่เหรอ
ไทยเนี่ยเป็นตลกที่อยู่ในระหว่างคาเฟ่พออาไทยเริ่มเล่นคาเฟ่ปั๊บคาเฟ่ล้มละลายเลยนะ
ไม่มีที่เล่น
ภูมิใจไหมที่เป็นตลกยุคคาเฟ่ล้มละลาย
ดีใจครับที่ได้เล่นส่งท้ายคาเฟ่ดีที่มาอยู่กับพี่ๆเขาด้วยเราก็จะเป็นเหมือนน้องเล็กที่คอยเชื่อมระหว่างรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลังจากเปิดเสรีแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็มีความสุขฮะแต่ก็อย่าทักบ่อยอย่าทักบ่อยอย่าทักบ่อยครับต่อให้เสรีขนาดไหนผมก็รู้สึกเขินเหมือนเดิมฮะ
ครับ
แล้วลำพังพี่เจี๊ยบคนเดียวก็กลิ่นแรงแล้วและนี่บวกกับพี่อาร์มนี่คุ้งไปใหญ่
ใช่ครับผมจะช่วยสู้และเก็บเอาไว้
ไม่ให้ทำลายคนรอบข้าง
จริงๆมีความสุขมากครับเพราะว่าต้นทุนผมชอบแบบพี่นุ้ยกับพี่เจี๊ยบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ลุงลงอ่ะ
ลุงลงก็2 คำแล้วกันเฉยๆเฉยๆแค่นั้นก็เลยแบบว่ามาแล้วมีความสุขมาเรียนรู้มุกจากพี่นุ้ยจากพี่เจี๊ยบอะไรเงี้ยครับ
ผมก็มาจากโซเชียลครับแล้วก็มาเจอพี่ๆนาๆลุงๆก็เล่นเข้ากับทุกคนยกเว้นลุงลงยกเว้นลุงลง ต้องฝึกอีกเยอะเลย
มึงมีอะไรกับกูเลย ให้แค่ไอ้นี่มีอะไรกับกูคนเดียวก็พอแล้ว
พี่เป็นโจทย์คนอื่นไปทั่ว
ลุงลง
ปรับเวการเล่นแบบไม่ก้าวร้าวแล้ว
ไม่ก้าวร้าวเพราะว่าหนึ่งบางทีเด็กดูเจนใหม่ดูผมก็จะให้คนอื่นเล่นแนวก้าวร้าวไปเพราะผมสามารถวิเคราะห์ได้ว่าใครอะไรยังไงแล้วก็ผมก็จะวางแผนฉากใหม่เพราะ ช่วงบ่ายๆเนี่ยผมจะให้คนอื่นเล่นแทนผมจะขอ
วางแผนมึงมาสายที่สุดเลยมึงจะไปวางแผนตอนไหน ท่านประธานครับเป็นไงครับภูมิใจไหมกับ ผลการตอบรับบริษัทฮา TAGTEAM ครับ
อ๋อก็แน่นอนนะครับชื่อก็เปลี่ยนเวลาก็เปลี่ยนนะครับผมอยากให้ติดตามแล้วก็คอมเมนต์พวกเราและให้กำลังใจพวกเราทั้งหมดนะแล้วก็ทีมงานด้วยรับรองว่าจะคัดสรรจัดสรรแบบว่าความตลกความสนุกสนานให้กับแฟนๆนะครับ
เรียกได้ว่าแจ็คนี่ทำงานเต็มที่พอได้รับตำแหน่งประธานแล้วก็คือง่วงนอนน้อยลงอ่ะ ต้องขยันตื่นตัว
แต่เปลี่ยนเวลาใหม่นะครับฝากด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์นะครับผมเวลา 11 โมงนะครับผม 11 โมงนะครับ 11 โมงครับติดตามกันให้ดีนะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนจ้ะ
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว แมวแคทแมทเสือเสื้อโค้ทเรือบนข้างคาวแบทแลดหนูคนนี่แมนแผนที่แมปแคปนี่ปูพริกหมูคูตีดฟิตปลาหมวกแฮทม้าฮอตพอตหม้อด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมางูสเน็กเอกไข่อายตาเพนปากกาบุ๊กหนังสือมือนี่แฮนนี่